สอนเข้าแมปรถแรงที่เออ ที่คนนั้นเขาบอกนะฮะ สอนเข้าโหมดรถแรง อันไหน เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่
สิ่งที่อยากย้อนไปตอนที่พี่
นี่โหมดรถแรงนะ ที่ที่มีคนถามว่าเข้ายังไง ก็หาตรงประเภทอะ ดูดูชื่อเลยเนี่ย ชื่อว่า เอออันอันนี้ก็คือโหมดเครื่องบินนะ อันนี้โหมดเครื่องบิน โหมดเครื่องบินก็จะเป็น M A อันนี้มันจะเป็น Max แต่อันนี้มันจะเป็น B B E R ก็คือโหมดรถแรง อันนี้โหมดเครื่องบิน โหมดรถแรงก็อันนี้ ชื่อว่า B นะจำไว้เลย เนี่ย แล้วก็หาในเนี่ยดู เนี่ยจะจะมีเลย เนี่ยเนี่ยอ่านอ่านตรงหน้าเนี่ย เห็นไหม อยู่อยู่ข้างยึดจุดอะอยู่ข้างบนยึดจุดอะที่ B E R เนี่ย แต่ไม่ไม่ไม่ใช่โหมดนี้นะ เนี่ยโหมดเนี่ยอ่านอ่านดูนะอ่านดู เอ้ยหายไปไหนเนี่ยเนี่ย แบบนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่โหมดนี้ เดี๋ยวเราเข้าให้ดู เดี๋ยวเข้าให้ดู
Oh, man. I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
นี่จะเป็นโหมดแบบนี้ เดี๋ยวเหินตรงนี้ให้ดูเอ้ย ติดอะไรเนี่ย <coughs> ไปเลยเหินหน้าเหินหน้าไป ไปชิปโป้ชิปโป้ไม่ฟ้าต้นมะพร้าว แล้วอันตรงนี้ก็มีที่ใหม่ก็คือเหินขั้นบันได คนมันเรียกกันว่าเหินขั้นบันได อันนี้ก็คือเหินใหม่ ไม่มีคนเลยนะเห็นข้างหน้าไม่ขั้นบันไดอ่ะ เดี๋ยวมาตรง ไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้
ไปตรงนั้น
ถอยก่อน เหินใหม่เหินขั้นบันได ข้างหน้าเราเลย แล้วก็แมน เหินตรงนี้ก็ไม่ โอ้ยติด เดี๋ยวเอาให้อีกรอบ เอี๊ยดตกน้ำไม่เป็น ไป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  แต่มันไม่ค่อยแรงมันติดนะรถอะ แล้วก็เหินไป มีคนบอกโปรโปรไม่ใช่นะไม่ใช่โปร อันนี้ก็อ้าวรถค้าไม่ อันนี้ก็เหินพีค นี่เหินเหินพีคจุดใหม่จุดใหม่ ไปดิรออะไรอะคะไปหนุ่ม อุ้ยเหินผิดเหินผิดไม่ใช่ตรงนี้ มันต้องเหยียบมาตรงนี้เฮ้ยรถก็แรงเกินอะไรวะ ต่อยโทรศัพท์พัง <laughs> ข้างหน้าไง ตรงนี้โคตรแรงเหินตรงเนี้ยไปไปไป เอ้าทำไมรถช้าจัง แต่ถ้ารถแรงก็เหินไปเกาะแก้วเลย ต่อไปจุดสองจุดสาม จุดสามเหินเกาะแก้ว พิสดาร นี่ ตรงตรงบ้านเนี่ยตรงบ้าน เฮ้ย เฮ้ยรถรถมอไซค์ก็ไม่ ก็ ไม่นิยมให้เอามาเหินมันเหินไม่ได้เหินมันติดรถมันต่ำ นี่เหินตรงเนี้ย ถ้ารถติดก็ไปไม่ได้นะครับวัยรุ่นไปเลย เนี่ยถ้าเป็นรถกระบะก็ผ่านแต่รถคันนี้จะผ่านไหมก็ผ่านนะ แต่ถ้าเป็นรถสปอร์ตก็ไม่ผ่าน ก็เหินจุดสองก็เป็นที่เล็กๆ เรามาดูเหินสอง เห็นสะพานข้างหน้าไหม นั่นแหละที่เหิน เดี๋ยวเดี๋ยวคอยสะพานใหม่ ไอ้เหินตัวเนี้ยชอบตกเป็นไรไม่รู้ก็รักยาวสุดกับป่วยอะไรอ่ะ ฮะ ข้างหน้าข้างหน้าไปเดี๋ยวครับรออะไรวัยรุ่น ไอ้วัยรุ่นโอ้ยปิวไปดวงจันทร์เลยอ่ะฮะ แต่รถกระบะมันก็แรงนะต้องเอารถ นี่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 อาเบซาเบซา ต้องเปิดเพลงผสมไปด้วยถึงจะมัน เดี๋ยววัดเหินตรงนั้นให้ดู อ้าว รถมาแรงอ่ะทุกคนมันเบรกไม่อยู่ ก็ฝากตามเนี่ย ให้เป็นกำลังใจ เอ้ย <coughs> ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำ อืมไอ้นั่นมันก็เยอะ เดี๋ยวลองใหม่ รถแรงไปไหนวะฮะ ไอโซสักเลย จะจบด้วยเหินสวยๆตรงนั้นนะฮะจะปิวแบบ เรียบร้อย ก็แค่นี้แหละนะก็ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคนไปแล้ว